สวัสดียามเช้าครับผมแม่โขงออนทัวร์อยู่ที่ตลาดเช้าเมืองปากซันแขวงบริคำไซสปป.ลาวตลาดเช้ากับตลาดแลงนี่อยู่ในบขสเมืองปากซันเลยพี่น้องของกินของขายหลายแห่งโดยเฉพาะในช่วงเช้าๆนี่บรรยากาศพืชผักสดแล้วก็เมนูปลาแม่น้ำมีหลายแห่งครับพี่น้องครับเดี๋ยวชมบรรยากาศวิถีสาวลาวขายอาหารในตลาดเช้าเมืองปากซันก่อนที่จะเดินทางไปที่แขวงเชียงขวางกันพี่น้องแม่ค้าขายไข่พี่น้องไข่ห่านนี่น้อยใหญ่ครับพี่น้องนี่ น้อยใหญ่นะแม่ค้าเนาะ ไข่ห่าน ผักบุ้ง อ้อยมะกล้วยมันต้นพี่น้อง โดยผักบุ้งงาม <laughs> งามคือไม่ค่าแล้วครับ <laughs> นี่บรรยากาศตลาดเช้าใหญ่หลายครับพี่น้องของขายกันหลายแห่งผู้คนก็มาซื้อเครื่องซื้อของกันเต็มตลาดเลยครับ
ขายยัง ขายบ่แล้ว ขายปาก
หน่อไม้ซอสครับพี่น้องแล้วก็หน่อไม้สังไผ่ร้านนี้นะ
นอสังไข่นอลวง
แกงจะแซ่บหน่อไม้ค้าเนาะหน่อไม้เนาะ
แอนแซ่บ
เริ่มหากินยากแล้วครับมันเข้าสู่หน้าแล้งแล้วนะนี่หน่อไม้นะ <laughs> นี่พี่น้อง ใครที่เดินทางมาเที่ยวเชียงขวางหรือว่าทาง ลาวเหนือก็เตรียมเสื้อแขนยาวมาด้วยครับเพราะว่าเข้าสู่ช่วงอากาศเย็นแล้วครับ ปลาพี่น้องครับร้านขายปลาน้ำโขงครับปลาปาก ปลาเพาะ ปลาครึ่งปลาตองปลาบานปลาโจกครับมีตัวใหญ่ครับพี่น้อง เมนูปลาน้ำโขงสดๆเลยครับ ปลาแดกก็มีพี่น้อง นี่ครับ ปลาปากตัวใหญ่ขนาดครับพี่น้องนี่สุดยอดเลยครับ ปลาสกางใหญ่ก็มีครับ ตัวซ้ำปลานิลเลยพี่น้องประมาณตัวละโลเลยนี่เนาะนี่
เรามาถาม
บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง
ปลายังเอาแม่สาว
ตอนเช้านี่ของขายจะอะไรก็ตอนแรกพี่น้องตลาดเมืองปากซันนะ อันนี้ปลาเพาะวะเนาะ
ลิง
ปลาลิงพี่น้อง ปลาลิงปลาหมักบานตัวใหญ่ขนาด ปลาเพาะแล้วก็มีปลากดครับ ปลาตองน้อยแล้วก็มีปลาดุกครับพี่น้องร้านนี้นะนี่ เอาปลามาขายในตลาดครับ ปลากดขายดีขนาดครับพี่น้องกับปลาตองนะ
แม่ลืมเอาถุงยางมาอีกแล้ว
เมนูปลาแม่น้ำครับ ปลาในชำแหละแล้วก็ ปลาดุกปลาข้อแล้วก็มีปลาปากพี่น้องร้านครับแล้วก็มีปลาน้อยปลาขาวรวมมานะ เมนูอาหารเช้าตลาดพวกซาลาเปาครับข้าวจี่แม่ค้าซาลาเปาในขายยังไงก็
ก้อนหนึ่งห้าพัน
ก้อนละห้าพันนี่คือซาลาเปาวะที่ได
โดย
ใส่ยังไงนี่
ไส้หมู
ใส่หมูวะ
โดย อาจจะ
เอา
ซื้อต้นไม่ค่าแน่
เอาสี่ก้อนเอาก้อนที่แซ่บที่สุดเดินไหมคะเด้อ
โดยโดยก้อนบ่แซ่บก็ไปขายคนอื่นเนาะก้อน
<laughs> เมนูอาหารเช้าก่อนเดินทางไปเชียงขวางครับ เมนูซาลาเปาไส้หมู เพิ่งขายก้อนละห้าพันกีบ ประมาณสิบบาทเงินไทยพี่น้องต่อก้อนหนึ่งนะก่อนออกเดินทางครับพี่น้องหาอาหารเช้าไว้กินเทิงรถไปเชียงขวางครับเมนูซาลาเปาครับ นี่คือบรรยากาศตลาดเช้าที่เมืองปากซันแขวงบริคำไซตลาดเช้าอยู่ในอยู่ติดกับนี่ครับขึ้นวางขายอยู่ต้นหน้า บขสปากซันเลยพี่น้องยากันต่อครับตลาดใหญ่หลายครับ ร้านขายกุ้งเต้นครับร้านนี้ สดๆเลยพี่น้อง อันนี้ขายได้ไหมขายกุ้งเต้นสินะ หลายๆพี่น้องเลยนี่ กุ้งน้ำโขงวะนี่
กุ้งของกุ้งน้ำแกง
โอ้โหพี่น้องเอ้ยก้อยกินที่แซ่บนะแม่ค้าเนาะ
แซ่บขนาดเลย
กุ้งสดครับกุ้งฝอยพี่น้องก้อยกินแซ่บพี่น้อง
เปิดเบิ้งละสิเห็นค่อยอยู่ในหันสะดอก
เห็นแล้วครับเห็นแม่ค้าขายกุ้งกันแล้วครับนี่ แม่ค้าขายกุ้งสดแล้วก็เมนูปลาครับปลาจากแม่น้ำครับปลาไหลก็มีครับพี่น้องปลาเอิญน้อยก็มีครับพี่น้องนี่ บรรยากาศยามเช้าครับ ปากซันเมนูปลาหลายแห่งครับพี่น้องเต็มตลาดเลย บรรยากาศข้างหลายครับ สอนปลามีตัวใหญ่ครับพี่น้อง ศูนย์รวมเมนูปลาน้ำโขงที่ตลาดเมืองปากซัน ปลาปาก ปลาหน้าหนูพี่น้องตัวน้อยนะนี่ อันนี้ขายจานใดไหมค้าชินะ โอ้ขีดละสามสิบบาทพี่น้องโลสามร้อย ปลาหน้าหนูนะ ปลากด ปลาเก็ตได้หลายครับพี่น้องตลาดปากซัน ปลาเตรียมถุงเลยครับ สาวเมืองปากซันขายปลาสบายดีหนาวบ่ เย็นๆเนาะ บรรยากาศแม่ค้าครับนี่ครับขายปลาขายกุ้งครับ ชาวบ้านก็จะขายอาหารตามข้างทางพี่น้องครับซอยเข้าตลาดประจำเมืองปากซันครับ นี่จะเป็นร้านขายยอดมักอึแล้วก็ ถั่วฟักยาวครับร้านนี้ครับ แล้วก็มีหมักถั่วให้มาถั่วปีแล้วก็มีพวก ไส้กรอกกุนเชียงทอดของหวานครับร้านนี้ นี่คือบรรยากาศเช้าๆครับพี่น้อง ตลาดแบบนี้มากหลายพี่น้องพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นขายอาหาร ตามข้างทางแล้วก็มีอาหารสดให้ได้เที่ยวชมครับพี่น้องแล้วก็ในทริปนี้ผมได้เมนูซาลาเปา ไว้กินระหว่างการเดินทางไปที่แขวงเชียงขวางครับเดี๋ยวเราไปจองตัวรถแล้วก็ขึ้นรถเตรียมตัวที่จะไปเชียงขวางรถจะออกเจ็ดโมงครึ่งมื้อละหนึ่งเที่ยวครับจากปากซันไปเชียงขวางใช้เวลาประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงก็จะฮอดที่หมายปลายทางเมืองโพนสวรรค์แขวงเชียงขวางครับ หน่อไม้สด แล้วก็มาหุงซุปพี่น้องร้านนี้นะ นอไล่พี่น้องยอดนอไล่ แหนงนอไล่ แม่ค้าขายอาหารกินซุกแล้วก็ขายซีนสดพี่น้องครับร้านนี้นะ
ป้าเว้าอันนี้นะอันนี้ได้แล้ว บ่ได้อันนี้
มะฮุ่งมันต้นหน่อไม้ต้มครับร้านนี้ครับ โอ้ ปลาส้มอันนี้มกอย่างแม่ค้าสินะ
มกไข่ปลา
อ๋อมกไข่ปลาเนาะพี่น้องเมนูปลาส้มกับมกไข่ปลาครับร้านนี้ครับ
จ้า นี่ไข่ปลา
โอ้ไข่ปลาพ่อวะ
ตอง
โน้ส้มปลาตองก็มีเนาะ
ก็ปลาโดนเป็นหนัง
โดย
ให้หมดเลยพี่น้องนั่น
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
มาโลดมาเที่ยวฟังลาวมาโลด
นี่คือบรรยากาศยามเช้าที่เมืองปากซันครับ ตอนเช้าครับแนวกินแนวแซ่บหลายแห่งครับ ต้องตื่นแต่เช้าด้วยครับพี่น้องหกโมงเจ็ดโมงกำลังดีครับของคาแล้วแล้วก็ปันบ่ฮ้อนครับพี่น้อง ในรถจะเพิ่งขายอย่างเดียวเขาอย่างไปเบิ่งกัน มีทั้งวายทั้งเตาทั้งยอด ยอดยอดข้อไว้เนาะไอ้เนาะ
เต่า
เตานอนนอนเป็นไงเนาะนี่
เออแกงแซ่บได้
โดย เอามาเต็มคันรถเลยครับเตาหวายอาหารธรรมชาติที่ บริคำไซ นี่คือบรรยากาศวิถีชาวลาวขายอาหารธรรมชาติที่ตลาดเมืองปากซันแขวงบริคำไซครับ ที่เมืองปากซันนี่พี่น้องเมนูมะคุ่งซุกนี่หลายแห่งครับมีเกือบทุกร้านเลยครับเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพครับพี่น้อง ส้มหมูพี่น้องร้านนี้นะ ผักหอมป้อมผักขมผักกาดดอกพี่น้องร้านนี้ครับ
กาดธรรมชาติ
ผักกาดงามพี่น้อง
อ้าวก็ตั้งเมียนเลยจ้ะโอ้ย
ผักบุ้งครับ กระเทียมหอมแดง อันนี้เต้าหู้เนาะไอ้เนาะแล้วก็
เต้าหู้เต้าหวย
เต้าหู้เต้าหวยครับอาหารเช้าเมนูเพื่อสุขภาพครับในตลาดเช้าเมืองปากซันเลยพี่น้อง นี่ครับ แล้วก็มีร้านขายหนังเค็มพี่น้องข้างหน้านะหมักบวบแล้วก็มะเขือยาวครับร้านนี้ครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปต่อพี่น้องครับเตรียมขึ้นรถไปที่แขวงเสียงขวางแล้วเจอกันที่ปลายทางเด้อ